เตี้ยๆนะแรมค่อยๆนะค่อยๆนะมึง
เฮลิคอปเตอร์
พี่อย่าลุกอย่างนั้นพี่อย่าลุกอย่างนั้น
โอ้ดูดดูด
อย่าลุกโอ้
โอเคหมุนหมุน
กูชัน
อะไรโอ้โห
ทิ้งทิ้งไว้ทิ้งไว้เออ
ซอกไซส์ซอกไซส์
ไอ้เหี้ย
มึงเก่งจังวะ
ดูอันนี้ผมยังไม่เบ่งนะอันนี้ผมยังไม่เบ่ง ถ้าผมเบ่งจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ผมเบ่งอะดูนะหนึ่งสองสาม เฮ้ยจุ๊บ เอาฝั่งนี้ดีกว่า ผมจะเบ่งกันนะ หนึ่งสองสาม เป็นไง นี่ผมเบ่งอะ อันนี้ผมไม่เบ่ง เป็นไง ของจริงของจริงผมบอกแล้วว่าของจริงไม่ใช้สเตียรอยด์นะครับ
Stand-in
ไม่ ไม่ใช้สเตียรอยด์ถูกแล้วสารสเตียรอยด์อะไรอย่างเงี้ย
เอาทำไม
สารสเตียรอยด์มันจะทำให้กล้ามแบบว่าขึ้นแบบผิดรูปแต่ว่าอันนี้จะเป็นกล้ามของจริงของผมนะครับที่ผมได้แบบ ออกกำลังกายมาทุกวันนะฮะ
ทำอะไรบ้างวะ
เทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจออกกำลังกายแต่อยากมีกล้ามหล่อเท่แบบผม อย่างนี้เนี่ย ทำได้ง่ายๆครับเริ่มต้นนะครับคุณทำมืออย่างนี้นะครับ เอาไว้ใช้ถ่ายรูปหลอกสาวได้ทำมืออย่างนี้นะครับ ทำเบ่ง แล้วมันจะขึ้นมา โดยอัตโนมัตินะครับ แต่คุณต้องมีวินัยในการออกกำลังกายนะครับ กล้ามมันจะขึ้นอย่างนี้ได้แบบผม เดี๋ยวค่อยไปไอ้นี่เอา Photoshop ข้างล่างออก เข้ามาเจออะไร ใครดูอยู่ฝากกดไลค์กันด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเกมเกเรกันนะครับเออเกมที่เหมาะสำหรับชายหนุ่มเกเรแบบพวกเรานี่เองนะฮะ ดูดูดูหน้ากับรูปเหมือนกันปะ ไม่คนแบบนั้นเธอฉันคงทำให้ใจเจ็บช้ำ
ขอเตี้ยๆนะแรมค่อยๆนะค่อยๆนะมึง
มึงต้องคนละข้างกู
มึงค่อยๆมึงเตี้ยๆดิเตี้ยๆพอเตี้ยๆพอให้กูแบบ
อ๋อมันมีมีซ้ายขวา
ให้กูได้ปฏิมากรรม
เออแค่นั้นพอแล้ว
กูขอแบบโกงๆเออแค่นี้พอแค่นี้พอเออนี่แหละ
เออ อย่าแค่ดูท่า
เฮ้ยเคตามมึงอะไอเค
ดำปิดเลยสัส
ไอเคกูขอขอแบบ
เดี๋ยวกูขึ้นมาขี่กัน
เหี้ยอะไรนะ ดูตัวละครผมนะครับทุกคนครับเป็นไง เป้าหลามสีฟ้าอันนั้น
เป็นคนครับ
เดี๋ยวไม่ทันนะเว้ย
เออมีเวลาโอเคโอเค แล้วก็นี่ใช่ไหม
เออสลับกันสลับกัน
เอ อ
เออ
อ่าสลับกันสลับ
เออ
ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นนะเดี๋ยวเพื่อนไม่ไหว
กัน
เอ
ขอท่าเท่ๆหน่อย
โอ้โหท่าอะไรกู
อ
ท่าเท่
เนี่ย
ดูท่า
ท่าเท่ท่าเท่
ไอ้ท่าอะไรวะเนี่ย
เออ
คือเราจะต้องวางรากฐานให้มั่นคงก่อนคนเราไม่ได้มีกล้ามตั้งแต่วิแรกเข้าใจปะ
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมกูมีกล่อง
เอออุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้เคมึงเฮลิคอปเตอร์มา
สไปเดอร์แมน
ไอ้เหี้ย
เลยเหี้ย
มันเล่นมันเล่นกายกรรมว่ะ
ไอ้ตันเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ อันนี้อันนี้กูถามก่อนมึงได้ลอง stream สักรอบหรือยังว่ามันติดเหลืองไหม
ไม่เคย
สรุปไม่เหลืองไอ้เหี้ยแดงเลยเหี้ย
ไม่ต้องเตงไม่ต้องเตงขนาดนี้
เรามาลองไปด้วยกันเรามาลองเลยไปด้วย
เออนั้นตรงเตงกว่านี้อีก
เออ
กันเออ
อันนั้นแบบชัดเลยอ่ะ
เดี๋ยวแค่อะไรโอ้โห
ทิ้งทิ้งไว้ทิ้งไว้
ซอฟไซส์ซอฟไซส์
อันนู้นนู้นนู้น
เอ๊ะ
ไอ้เหี้ย
นู้นนู้นพอ
เออนั่นแหละ
ไอ้เหี้ยเหม็นตูดที่สัส
เอาแล้วเอาแล้ว
คนดูแลเลยเหี้ย
อ่ะโอเคกูรู้แล้วกูต้องทำอะไรพี่ตั้นขอขออนุญาตนะคือ
ขออ่ะจับจับแน่นๆนะจับแน่นๆนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเบาเบาเบา
จุดศูนย์กลาง
อ๋อแล้วก็อย่างงี้ใช่ป่ะอ๋อ
แงะนี่แงะ
ไปได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยเวลาหมดนะไอ้ไม้เวลาหมดนะ
กูไหวนะกูอยากขายท่าเนี้ยกูอยากขายท่าเนี้ยกูอยากขายท่าเนี้ย
เออได้ได้ได้เอ้
กด spacebar กด spacebar
ย
spacebar spacebar
อะไรวะเนี่ย
เวลาหมด
เฮ้ยขอจับหน่อยขอจับหน่อย
ไม่ทำเลย
จับหน่อยขอจับหน่อย
พี่อย่าลุกอย่างนั้นพี่อย่าลุกอย่างนั้น
โอ้ดูดดูด
อืด
อย่าลุกโอ้นี่เป็นไง
โอเคหมุนหมุน
พี่พี่จับถ้าถ้าเมื่อกี้ถ้าจับของไอเคพี่หล่นไปแล้ว
ชูชัน
ผู้ชม ดูหน้ามันดิ
ขออีกทีนะจับไม่โดนนะ
ชูชัน
ผู้ชม ไอ้เหี้ยแต่อันนี้ไม่ได้ว่ะ
โอ้ยเฮียของพี่น้ำตันนี่คือเฮียมากขอเนี่ยเอาเมาส์บังนะครับทุกคนขอเอาเมาส์บังนะครับไม่ได้ครับไม่ได้ ไม่ได้จริง
ไอ้เหี้ยติดไอ้สัส
สาม
โอ้ตัวเองบังได้ไหมทุกคนทุกคนดูหน้าผมดีกว่าทุกคนดูหน้าผมเลยเดี๋ยวดูนี่ดูหน้าผมเลย
ไอ้เหี้ยติด
ไอเคเหลือเจ็ดวิได้เวน
เออเจ็ดวีแล้วแล้ว
เออ
ไอ้สัสมัน
โอ้โห
มือแม่งติด
ยังสูงไอเวน
เฮียสูงสัส
Two hours later.
นี่มันหอคอยนีโอเจ็ตอาร์มสตรอง
เออ ไซโครเจ็ตอาร์มสตรองต้องรีบครับต้องรีบครับทำเวลาครับ
คือแบบ คือมันต้องจับกล้ามเนื้อแล้วก็ค่อยไปกันเรื่อยๆโคตรเชี่ยเลย
เป็น
โอ้
มันเกเรนะ
ย ความสุขของลูกผู้ชายคือการได้ถูกล้ามโอ้ รูปไล้โอ้
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นี่อย่างสูงเลยตอนเนี้ยปีนแบบโปลีกันนะหนู
หมดเซียน ต้องเข้าหมดเซียนอย่าแค่อะไรไม่ไปโคตรไว
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้โห
ว่าจริงเราไปลุยลุยทำทีมอีสปอร์ตเกมนี้กันไหม
เอ๊ะ เอ๊ะ
มึงว่าแบบว่าถ้าสมมติว่านักพากย์เขาพากย์เขาจะพากย์ยังไงวะ
ขณะนี้นะครับ
ไอเหลืองถูแล้วไอเหลืองถูแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ดูก็รู้นะครับผมกล้ามเนื้อของ เค เค เนี่ยได้ผ่านการทานสารอาหารโปรตีนที่มากถึงระดับที่คนทั่วไปไม่สามารถทำได้โอ้ตอนนี้เขาเอาหน้าถูแล้วอยู่คำนั้นอ่ะ
อ้าว อ๋อถูตัวผมมีคนหนึ่งอยู่
ที่มันสูงมันสูงมากเลยนะ
สูงมากแล้วตอนนี้สูงมากแล้ว
สูงมากสูงมากสูงมาก เออ
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้ยสุดเกิน
ชูชันกูบอกเลยว่าชูทัน
เชี่ย เอากูตายเลยเวน
เอาละการแข่งขันของลูกผู้ชายได้เกิดขึ้นแล้ว
เออความผิดด้านความผิดด้านเฮ้ยเฮ้ยผิวอ่ะเฮ้ย
ไอ้อเล็กไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
มึงอย่ากดดันกู
หกวิห้าวิเออจะจะมาสำรองอีกแล้ว
ขอยืมใบเสพมึงหน่อย อ้า
กูมีแต่ใบแจ้งหนี้อ่ะเอา
โอ้โห หอนี่ยาวเก้านิ้วนะครับทุกคนใครถามสลับคำถามนะ
<laughs>
ฉันจะโชว์ให้พวกแกดูถึงความเป็นชายชาตรีอีสปอร์ตอ๋อจ้า
ว้า
ว้า ไอ้เหี้ยรอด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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โอ้จ้า ไอ้เหี้ยไม่ไม่ไหลกับปลาไหลไอ้สัตว์ไม่เหมือนนักกล้าม
ไม่นะ
ต้องแบบตึงมากมึงต้องโปรลีกเว้ยตอนนี้มึงต้องโปรลีกแล้วจริง
สิบวิสิบวิไอ้สัตว์สิบวิเจ็ด
ไอ้เหี้ยมันติดมันติดปากขายอ่ะ
<laughs>
ไอ้กูยังกูยังมีเวลาอยู่กูยังมีเวลาอยู่
สามสี่แล้ว
จะไม่ทำให้ความพยายามต้องสูญเปล่าเราโปรตีนทั้งหลาย
วัยรุ่นกล้ามเนื้อมันต้องสู้เว้ย
มึงอยากเล่นกับกูใช่ไหมได้ นี่มึงมาเด้มาเด้
เฮ้ย
เหลือยี่สิบเอ็ดวิครับสำหรับเวลาสำรองใจร้าว
คิดเลย
โอ้โหไอแรมยังไม่เคยใช้เวลาสำรองเลยอ่ะ
เออ เออ
อืมเฮ้ยไอแรมมันโปรอ่ะ
ไป
ไอ้บอกเช่เลยว่ะ
เฮ้ย
เอ้
มันเก่งจังวะ
ย
<laughs> กูว่าได้ใช้แล้วเวลาสำรองอะ
เย้ยมองไม่เห็นเมื่อกี้นี้
ลาก่อนพี่น้องแรม
เออ
เราจะคิดถึงนายตลอดไป
อ่า
ตลอดกาลและนานเทิน
มาสำรองมาแล้ว
สำรองครับแต่สำรองเวลาสำรองไปแล้วนะสามหกวิแล้วนะครับณจุดๆนี้
อ่า ก่อนเดี๋ยวว่าไอเวียนะก่อนดิ
ลาก่อนแรม
ไม่ถึงไม่ถึง
เออพี่ต้าไม่โคตรตึงอ่ะไอ้เหี้ยพี่ต้าไม่ตึงจัด
ถึงก็เยียแล้ว
เฮ้ยเวลานี่เวลาสดเวลาเวลาสำรองดีกว่า
ถึงก็เยียแล้ว
สำรองจะหมดแล้วสัส
ถึงก็เยียแล้ว
ตึงก็บ้าแล้วเหรอ
ได้จัดไว้ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเชี่ยวว่ะว่ะ
โอ้ เออมา เออ วัยรุ่นน้ำมันมวยเหรอเฮ้ยเชียร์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 
เอาไอ้เหี้ยแล้วไอ้ตัวแล้ว
กูว่าแตกหนึ่งแตกหนึ่งแน่นอน
กูสู้กูสู้กูสู้
นายพลาดตั้งแต่นายไม่ทาแป้งแล้วเพื่อนเอ้ย
นายต้องใช้กล้ามเนื้อทั้งหมดในร่างกายออกมาแล้วนะตอนเนี้ยเข้าสู่เวลาสำรองของ
กูสู้
TMP ยี่สิบห้าวิของเขา
เฮ้ย
เรามาดูกันว่า TMP จะยังเขงหรือไม่
สิบห้าวิสุดท้ายเฮีย
กูว่ามึงยังสามารถได้อยู่นะรอบเนี้ย
อ้า
วัยรุ่นน้ำมันมวยิ
ไอ้เหี้ยสูงเก น
แปดวิแล้ว
อะไรนิดเดียวอะไรแปดอะไร
สูงเกิ
สู้
น
เขา
ไอ้เหี้ย
ถึง
ทำไม่ได้
เร็วแล้ว ไม่ทันครับผมโอ้ยติดเดียวติดเดียวจริงๆอะบอกเลยว่ายาว
โอ้โหมาก
ไอ้ไว้แวะแวะดูกล้ามกูก่อนว่า
โทษทีนะอันดับหนึ่งของโลกกำลังเรียกหาฉันอยู่
ยี่แค่แม่งไหลไหลไหลแบบลื่นปลื้ด
โคตรตึงอ่ะ
เออ
เอาละเอาละ มึงเจอพลังน้ำมันมวยกู
ว่าตบเขาหน่อยเฮ้ยอย่างเงี้ย
เออมันจะได้ตื่นเต้นไงไหมเสียวเสียวหน่อยแบบว่าเกือบเกือบผ่านแล้วแต่ก็ไม่ผ่านอะไรเงี้ย
แหม่ห้าวจริง
เฮ้ย
ๆเฮ้ย
ไอ้จอ
มันมันเอาคอนเทนต์ตัวเองมาใส่หรือเปล่าเนี่ย
อุ๊ย
นอนกูยอมไอ้เหี้ยกูนอนละ
กูชอบมึงว่ะ
กูยอม no
นอนแบบนอนแบบ
หมดสภาพ
เมื่อกี้มีคนทานน้ำมันมวยเยอะเกินเหตุนะครับทำให้ผมลื่น
ลื่น ปลื้ด
ไอ้เหี้ยจะถึงอยู่แล้วอ่ะ
มึงเวลาสำรองยังเหลือเลยเมื่อกี้
เฮ้ยเ
เออไอ้มันมันแตกปุ๊บมันลื่นเลยเว้ยกูแบบกูรู้เลยว่าติดน้ำมันมวยไปแก
น้ำมันมวยกูเองอะ
เติม item น้ำมันมวยได้ด้วยเหรอวะเกมเนี่ย
ยี่ห้อยี่ห้ออะไร
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮียทันเหรอ
ไอ้
เฮ้ย
ไอ้
ไอ้ตาด
เฮ้ยสวยแล้วมึงบอกแค่นี้ละสวยแล้วฮะมุง ลาก่อนไอเค
เดียวเอง
ตอนนี้กล้ามเนื้อของกูได้ส่งต่อถึงมึงแล้วเพื่อนเคมึงคิดภาพออไหมอ่ะแล้วส่งน้ำมันมวยต่อกันให้มึงนายก็เป็นได้นะนักกล้ามอันดับหนึ่ง
จริงๆแล้วกู
ไอ้สูตรโรยตัว
เลย
ก็มี one for
ไอ้เค
จงกินขน
all
โรยตัวโรยตัวโรยตัว
ไม่ได้ไม่ได้เอ้ย
โอ้
ปล่อย
ยใจเย็น
ไอ้
ดิ
ใจเย็นเกาะแขนไว้เกาะแขนไว้
เหี้ยมันเอาแขนล็อกไอ้เหี้ยเอาแขนล็อกเอาแขนล็อก
โรยตัวไม่ทันแล้วต้องโรยตัวแล้ว
เอ้กูไม่อยากกดดันนะแต่มึงเหลือประมาณห้าวิเองอะเค
ต้องโรยตัวแล้วโอเค
โอเค
เวียงเวียง
พุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้ว
ดูเขา ห้าวิสุดท้าย โอ้โหอะไรวะเนี่ย
ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยไม่
เกมมันโคตรตึงอ่ะไอ้ไอ้แรมโคตรตึงอ่ะ
โอ้
เฮ้ยเอา
เออ
โหโคตรสูง
อ่ะ
โอ้โห
เลยไอ้สัส
สู
โอ้โ
ง
ชีวิตสูงมาก
ห
โอ้โห
โอ้โห
ว่ามึงฆ่ากันชัดๆเลยตอนหลังๆอ่ะไอ้เหี้ย
แล้วผู้ที่ได้แชมป์เกเรแห่งความยอดชายอันดับหนึ่งก็คือพี่เหล่าตันนั่นเอง
โอ้โห
เก้าโลครับผม
Bring it, bring it back, back. Bring it, bring it back, back. Bring it, bring it back, back. Bring it, bring it, bring it back, back.